อ่ะก่อนที่เราจะไปถ่ายงานนะครับพี่น้องชาวแรงงานครับวันที่1พฤษภา มีคนเสนอขึ้นค่าแรง492บาท ตั้งสตินิดนึงครับจงตั้งสติแล้วฟังทางนี้นะครับค่าแรงมันไม่ได้ขึ้นกันง่ายๆนะ ตอนนี้เนี่ยค่าแรงเราอยู่ที่เท่าไหร่ค่าแรงเราอยู่ที่ประมาณ331บาทไม่น่าจะเกิน333หรือ336บาทนะฮะอยู่แค่นี้เอง300กว่าบาทจะขอกระโดดไป492โอกาสเป็นไปได้ อ่ะผมไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกว่าดับฝันหรือเปล่าอะไรยังไงซึ่งโดยปกติตามกระบวนการนะครับเขาจะมีคณะอนุกรรมการ เรื่องของการพิจารณาค่าแรงนะฮะ ประมาณเดือนกรกฎาคมเนาะเขาก็จะให้อนุกรรมการเนี่ยซึ่งอยู่แต่ละจังหวัดเนี่ยไปพิจารณาว่าสภาพจังหวัดของคุณการท่องเที่ยวเศรษฐกิจการใช้จ่ายเป็นยังไงดีไม่ดีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดไม่ใช่ท่องเที่ยวก็จังหวัดเกษตรกรรม เพราะว่าค่าแรงแต่ละจังหวัดไม่เท่ากันนะไม่เท่ากันมิฉะนั้นเนี่ยพอได้ข้อมูลฐานจำนวนประชากรกับภาวะเศรษฐกิจภายในจังหวัดนั้นเขาจะส่งมาให้ส่วนกลางฮะส่วนกลางก็พิจารณาและขึ้นค่าแรง แต่ละจังหวัดก็จะไม่เท่ากันแล้วเขาก็จะขึ้นประมาณสัก ปีต้นปี ซึ่งจะขอขึ้น1พฤษภาคมเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับต้องไปขึ้นอีกทีหนึ่งก็คือประมาณต้นปีหน้าปี 2566 แล้วจาก300กว่าบาทเรา331บาทเนาะมันไม่ขึ้นมา2ปีแล้วแต่จะขอก้าวกระโดดไป492บาทให้เท่าเทียมกันทั่วประเทศ มันก็โอกาสนะ ฟังข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ย ผมว่า โอกาสค่อนข้างน้อยหรือโอกาสไม่ได้เลย นะ492แต่ถามว่ามันจะขึ้นค่าแรงไหมมันคงขึ้นล่ะครับแต่ว่าแต่ละจังหวัดก็จะไม่เท่ากันจังหวัดที่มักจะขึ้นมากที่สุดก็จังหวัดท่องเที่ยวฮะกรุงเทพชลบุรีภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยส่วนจังหวัดอื่นก็แล้วแต่ภาวะเศรษฐกิจแต่ละจังหวัดนะครับมิฉะนั้นแล้ว492บาท ก็ดับฝันไปก่อนนะเอาพูดตรงๆนะอย่าว่ากัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ตอนนี้ตั้งใจทำงานครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสู้ๆฮะเหมือนผมฮะ ยังคงถ่ายงาน ทำงานครับ สู้ๆ